ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ เราแทบจะได้เกม Racing ปีต่อปีเลย บางค่ายก็ทำออกมาดีนะครับ บางค่ายก็อหย่างวะ <laughs> แต่มันมีเกม Racing อีกหนึ่งเกมนะครับผมในยุค gen classic นะครับ ที่ทำให้เด็กยุคปี 2000 นะครับ ยังรู้สึกตราตรึงจนถึงทุกวันนี้ ผมบอกเลยว่าเกมรถแข่งสมัยเนี้ยยังทำได้แค่ใกล้เคียงนะครับผม และขอเชิญทุกท่านให้รู้จักกับเกม Need for Speed Most Wanted เดี๋ยวผมขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับภาค Most Wanted ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ คือภาค 2005 นะครับผม ไม่ใช่ภาค 2012 ภาคนี้สำหรับผมนะ ผมมองว่าแม่งโคตรห่วยเลย <laughs> หรืออาจจะเป็นที่ความที่ว่าภาคนี้เนี่ยมันเป็นทีมของCriterion Game หรือทีมที่เคยทำ Burnout สำหรับใครที่เคยจับภาคนี้คุณอาจจะคิดว่ามันก็เป็นเกมรถแข่งปกติที่เล่นได้ทั่วไป แต่พอคุณฟังผมบรรยายในคลิปนี้แล้วเนี่ย คุณจะอยากกลับไปเล่นภาค 2005 นะครับเชื่อผมเลย โอเค เข้าสู่เนื้อหาหลักเรากันเลย Let's get it on คุณคือนักแข่งหน้าใหม่ ที่ต้องการจะไต่เต้าเป็นนักแข่งอันดับหนึ่ง ที่ขับรถโคตรจะเป็น iconic ของภาคนี้ก็คือ BMW M3 GTR คุณจะต้องผ่านบททดสอบหลายอย่างเพื่อจะได้เข้าแข่งขันในแมตช์ที่ตึงมือสำหรับคุณ ที่นี่เองเราจะได้เจอนักแข่งมือฉกาจที่ชื่อว่าเลเซอร์และผู้ช่วยของเราเองที่ชื่อว่าเมีอาที่คอย support เราเสมอ และก่อนจะถึงวันนัดแข่งจริงของคุณกับเลเซอร์ ตัวคุณเองนั้นได้ถูกจับตาจากตำรวจนายหนึ่งที่ชื่อว่าโจนาธานครอสที่แม่งฝากรอยแผลไว้กับรถเราได้เจ็บแสบมาก เย้ยกูมึง และพอได้ถึงวันแข่งจริงกับเลเซอร์ ช่วงแรกของการแข่งนั้นคุณก็ยังแข่งได้อย่างราบรื่น แต่จู่ๆรถของคุณแม่งก็เล่นลิ้น คุณจะต้องส่งรถคันนี้ไปซ่อมเพราะว่ามันเกิดอาการน็อกเอาท์ทำให้คุณนั้นไม่สามารถแข่งต่อได้ไอเลเซอร์เนี่ยแม่งก็ดีใจใหญ่เลยเพราะว่ามันจะได้รถเราไปขับนะครับผม ในขณะนั้นเองเนี่ยตำรวจก็ได้เข้ามาในพื้นที่นั้นพอดีทำให้การหนีนั้นชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะครับ ตัวเราเองที่ไม่มีรถแล้วทำไงอ่ะก็ต้องถูกจับไปโดยปริยายนะครับผม
Hey, where's your fancy ride?
และหลังจากนั้นที่เราถูกจับไปนะครับผมมีอาก็ได้ขับรถมารับเรานะครับที่กรมตำรวจ และเธอเองนะครับก็ได้บอกภารกิจกับเราในการเอารถ BMW ของเราคืน คือคุณจะต้องพิชิตนักแข่ง Blacklist 15 คนนี้ทั้งหมดให้ได้ และตัวของคุณก็จะได้รถตัวเองคืนนะครับผม และนี่ก็คือเป้าหมายหลักทั้งหมดของเกมนี้นะครับ ถึงในเรื่องของเกมรถแข่งส่วนใหญ่อะมันจะไม่ซับซ้อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็เพราะว่าจุดขายหลักๆของเกมนี้เนี่ยมันคือการแข่งขันกับการแต่งรถ และบอกเลยว่านี่คือจุด solid ที่สุดของเกมภาคนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เรานะครับเสียรถ BMW สุดคู่รักของเราไปนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาหารถคันใหม่ขับแทน ก็รถ Starter Pack ช่วงแรกก็จะดูบ้านๆหน่อยนะ <laughs> ซึ่งการจะพิชิตบอส Blacklist ทั้ง 15 คนเนี่ย คุณจะต้องแข่งตามเงื่อนไขของ Blacklist นั้นๆก่อนนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือการเก็บ bounty ของเรานะครับจากค่าหัวจากการแข่งกับการหนีตำรวจ ยกตัวอย่างการแข่งก็จะมีอย่างเช่น แข่งแบบ sprint ก็คือแข่งไปทางตรง แข่งแบบ circle หรือก็คือการแข่งวน loop ให้ครบรอบ การแข่งแบบ drag หรือการแข่งแบบสับเกียร์ให้ perfect ที่สุดให้ถึงเส้นชัย แล้วก็จะมีแข่งยิบย่อยอย่างอื่นอีก แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเฉยๆว่ามันต้องแข่งอะไรบ้าง สิ่งที่เราได้จากการแข่งกับลูกกระจอกในแบ็คลิสต์นั้นเนี่ย นั่นก็คือเงินนะครับ เงินอย่างเดียวเลย ซึ่งก็นำพามาถึงระบบการแต่งรถกับการซื้อรถใหม่ นี่คือจุด main หลักที่ทำให้ผมติดพันเกมนี้มากๆในสมัยนั้นเลย คือมันจะทำให้คุณไม่พลาดทุกการแข่งขันเลยเว้ย เพื่อที่จะเก็บเงินมาแต่งรถคุณให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้อะและมันเป็นระบบที่ไม่ต้องใช้เงินจริงเติมซื้อ เอ๊ะภาคอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว และภาคนี้ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลย ที่ภาคหลังๆมาเนี่ยยังทำไม่ได้เลย นั่นก็คือเพลงประกอบภาคเนี่ยแม่งเป็นที่จดจำมาก คือเพลงภาคหลังๆอะกระจอกไปเลยเว้ย อ่ะคลิปบรรยายคลิปเนี้ยผมยอมติดลิขสิทธิ์
And now she's gone. Oh my God, have I done it again?
พอเราแข่งกับลูกกระจอกในแบ็คลิสต์นั้นแล้วเนี่ย bounty ที่เราได้มามันก็ยังไม่พอนะครับในการจะไปแข่งกับบอส เพราะว่าคุณจะต้องเก็บ bounty เพิ่มอีกใน Milestone นะครับผม Milestone ก็คือคุณจะต้องสู้กับตำรวจ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือหนีการจับกุม การจะเล่น quest Milestone เนี่ยมันก็จะเป็น quest แยกจากการแข่งขันเลย อย่างเช่นชน roadblock ให้ครบตามจำนวน ชนรถตำรวจให้ครบตามจำนวน อะไรแบบนี้ พอคุณเล่น quest Milestone นานๆไปเนี่ย คุณจะติดค่า heat ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่า heat ก็คือระบบ Wanted เหมือน GTA นี่แหละ ถ้ายิ่งสูงการไล่ล่าก็ยิ่งโหด และค่า heat จะไม่ลดลงถ้าเกิดคุณไม่ถูกจับ หรือไม่ก็แต่งรถใหม่ให้ลักษณะมันเปลี่ยนไปจากเดิม ถ้าให้ผมแนะนำในการหนีตำรวจในเกมนี้ให้ง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือพยายามหาจุดซ่อนใน map ที่เป็นรูปวงกลมรูปเส้นประ เลี่ยงการถูกชนจากรถ SUV ของตำรวจ ถ้าเจอ roadblock เลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็กด slow แล้วก็ชนไปเลย แล้วถ้า roadblock นั้นมีตะปูเรือใบ อย่าได้เหยียบเด็ดขาด มันไม่เหมือน Need for Speed ภาคหลังๆที่ว่าถ้าเหยียบตะปูเรือใบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวล้อมันจะ regen ให้ ภาคนี้ไม่มีนะครับ เหยียบปุ๊บคือแตกอย่างเดียว หรือเอาง่ายๆ พยายามทำไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองอยู่นิ่งกับที่นะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับในการที่คุณถูกจับเนี่ยคุณจะไม่ถูกยึดรถเลย นอกจากคุณถูกจับ 3 ครั้งเนี่ยรถจะหายไปเลย พอเราหลังจากเก็บ quest bounty การแข่งขันกับ Milestone เสร็จแล้วเนี่ยบอสใน Blacklist นั้นนะครับก็จะโผล่มาให้เราแข่งด้วย ซึ่งก็เป็นท้าแข่งแบบ 1v1 เลย พอเราชนะเขาได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้โบนัสจากการแข่งกับเขามา ก็จะเป็นอย่างเช่นได้เงินโบนัสเพิ่มขึ้น ได้แต้ม ticket ให้เพิ่มการจับกลุ่มมากกว่า 3 ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆนะให้เราอยู่ในเกมนี้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วเราก็จะได้รถของบอสมาด้วยนะครับถ้าเราแข่งกับเขาชนะ ทีนี้คุณก็จะเอาไปแต่งเพิ่มหรือคุณจะเอาไปขับต่อแบบไหนก็เรื่องของคุณเลยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับคนที่ donate มาในช่วงที่ผม live stream นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ทำให้ผมผลิต Content ดีๆแบบนี้ออกมาได้นะฮะส่วนคนที่ไม่ได้ donate นะครับผมไม่ต้องน้อยใจนะครับคุณไม่ได้พลาดอะไรขนาดนั้น แค่คุณเข้ามารับชม Content ที่ผมอยากจะนำเสนอให้พวกคุณดูเนี่ยแค่นี้ผมก็ดีใจแย่แล้วนะครับผมคลิปเกมต่อไปที่จะเอามาบรรยายนะครับผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับผมว่าจะเอาเกมอะไรมาบรรยายให้ฟัง แต่ถ้าจะให้บรรยายเกี่ยวกับเกม Need for Speed อีกเนี่ยผมก็มีอีกหนึ่งภาคที่อยากจะเอามาบรรยายให้ฟังเหมือนกันนะครับผมเป็นภาคที่ <laughs> คิดถึงวันๆกันไหมวัยรุ่นฮะ
Guess it's too bad that everything we have is taken away. Guess it's too bad that everything we have is taken away. Guess it's too bad that everything we have is taken away.